จริงๆ บริษัทนี้ชื่อ M MOD Architect นะครับ แล้วก็ ก็ชื่อใหม่นะครับ ชื่อมฤคจันทวิมลนะครับ ก็ทำเป็น เป็นผู้ก่อตั้งร่วมกับเพื่อนๆอีกสองคน
ผมโบ้นะครับภัค พรมเชิดชูก็เป็นสถาปนิกเหมือนกันก็หน้าที่หลักก็คล้ายๆกันก็เป็นสถาปนิกดูแลโปรเจกต์ก็คือทำทั้งสถาปัตย์ทั้ง interior landscape ก็คือทำด้วยกันนะครับ
นัทครับเอ่อนัทเชิดชีวศาสตร์ครับ ก็จริงๆผมเอ่อดูแลเรื่อง interior แล้วก็เอ่อพวกงานเอกสารของทางบริษัท
คือเป็นมันสามารถ reference ได้ว่าแบบว่าแปลว่า ย่อมาจากแบบคำว่า modern หรือว่าเป็น modesty หรือว่าเป็น moderation อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แต่ถ้าเกิดจริงๆมันอ่านเป็นภาษาไทยมันก็คือแปลว่ามดก็ได้ ก็คือแบบว่า เหมือนตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยกัดเจ็บทำงานเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าประมาณนี้มากกว่า ก็โดยภาพรวมแนวทางการออกแบบก็จริงๆไม่มีอะไรตายตัวนะของออฟฟิศผมก็คือ ก็คือจะเน้นที่ ที่ site จริงๆแล้วว่ามันแบบว่าไอตัวอาคารที่จะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยมันจะ เกิดขึ้นไปลักษณะไหนเงี้ยมันจะขึ้นอยู่จาก site นั้นซะส่วนใหญ่ ส่วนความต้องการของลูกค้านี่ก็จะเป็น part หนึ่งของ ของที่ที่ตรงนั้นซะมากกว่าอะไรเงี้ยอาจจะมาจบกันที่ครึ่งๆโดยที่ ตัวดีไซเนอร์เป็นคนรวบรวม ข้อมูลของของที่บริเวณนั้นกับความต้องการของลูกค้า รวมทั้งคือ ตัวดีไซเนอร์เป็นเพียงแค่ตัว transition ในการรวบรวมพวกนี้แก้ไขปัญหามากกว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นงานที่ออกมาส่วนใหญ่ก็ จะไม่ค่อยเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดสไตล์ออกมาแล้วก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็น language ที่มัน เกิดขึ้นเองตามประสบการณ์ที่ได้รับที่ที่มีมาซะส่วนใหญ่มากกว่า แต่ถ้าเกิดถ้าพูดง่ายๆก็จะเป็น modern แหละครับ อันนี้เป็น ชื่อโปรเจกต์ เอส หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ คือจากเพื่อนของเพื่อนเขา อยากจะต่อเติมบ้าน มา กลับไป เอส หนึ่งหนึ่งสอง นะก็คือมาจากจริงๆมาจาก ซอยเสนานิคม หนึ่งร้อยสิบสอง ก็คือใช้ตัว S แล้วก็ชื่อซอยไปเลยครับผม ทีนี้ก็เจ้าของบ้านตรงนี้ก็จะเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ ก็การต้องการต่อเติมบ้าน ออกมาด้านหน้าก็คือมีฟังก์ชันก็คือ เป็นห้องนอนแล้วก็ living room แล้วก็มีที่จอดรถสี่คัน จาก site ตัวนี้ก็คือจะเป็นบ้านเก่าสามหลัง ก็คือเป็นครอบครัวใหญ่ โดยที่ หลังนี้ก็อยู่ซ้ายสุด แต่ว่าโดย nature ของเจ้าของบ้านแล้วเนี่ย คือเขาจะเดินถึงกันตลอดเวลา
คือสามหลังที่บอก
คือเป็นรั้วรั้ว
คือจะมี
อันเนี้ย
เดียวกัน
สีดำตัวนี้
คือหนึ่ง
หนึ่ง สอง สามอย่างนี้แล้ว
อ๋อ
ภายในรั้วเดียวกัน
ก็ตัวนี้ก็ภายในรั้วเดียวกัน พื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะครับ ก็คือ ด้วยด้วยความที่เจ้าของสามีภรรยาคู่นี้ก็คือเขามีสไตล์ที่ต่างกันค่อนข้างชัดเจน
อืม
ก็คือ ตัวสามีเองก็คือจะชอบแนว Industrial Loft ซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเขาชอบขี่บิ๊กไบค์แล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกสไตล์แนวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่คุณภรรยาหรือพี่พี่จ๋านี่ก็คือเขาอยากจะค่อนข้างที่จะชอบแนว Modern Vintage ซะส่วนใหญ่ เขาจะเน้นพวกเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวที่ที่เป็นสไตล์ของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างแรกก็คือจากโจทย์ที่ได้รับมาแน่นอนก็คือต้องการที่จอดรถ อันนี้ก็คือประเด็นหลักก็คือมันต้อง take span ข้างล่างเนี่ยมันต้อง take span ใหญ่ก็คือกว้างหน่อยก็คือสักประมาณหกเมตร ทีนี้ก็คือ
กี่คัน
ได้สี่คัน จอดเรียงกันสี่คัน แล้วก็มีบิ๊กไบค์ด้วยอีกประมาณสี่คันเหมือนกันอยู่ข้างใน ด้วยด้วยด้วยความต้องการของของฟังก์ชันที่จอดรถเนี่ย มันอยู่ด้านล่างแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าตัวฟังก์ชันด้านบนก็คือเป็นแค่ living กับตัวห้องนอนเนี่ยก็คือมันจะเล่นอะไรไม่ได้มาก แต่ว่าสามารถขยับได้เล็กน้อย ซึ่งจากสไตล์ที่เขาต้องการอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คืออาคารเนี่ยก็คือตัดสินใจก็คือจากกับเจ้าของแล้วว่าจะเป็นโครงสร้างเหล็กแน่นอน เพราะว่าด้วยความที่ต้องการเป็นแบบว่า loft เป็นหลัก ก็คือจะโชว์โครงสร้าง ตัวพื้นก็จะเป็นพวก metal deck สามารถโชว์พื้นข้างใต้ได้ครับ มันจะเป็นสไตล์ loft ก็คือมันจะเป็นเป็นลอนของคล้ายๆของ metal sheet อะไรเงี้ย ก็คือจะเป็นสไตล์ที่เขาเข้าใจ แล้วก็สไตล์ที่เขาที่เขาชอบมากกว่า เนื่องจากเป็นบ้านหลาย ๆ หลังติดกันเนี่ย มันจะต้องการก่อสร้างเนี่ยจะต้องรวดเร็ว เพราะว่าไม่กระทบกับบ้านแม่แล้วก็บ้านของน้องชายเขา มันต้องการความรวดเร็ว เสียงไม่ดัง ทีนี้ผมก็เลยเลือกใช้โครงสร้างเหล็กเพราะว่ามันรวดเร็ว คือ process เนี้ยมันเสร็จภายในเวลาประมาณหกเดือนเท่านั้นอะไรเงี้ยครับ เขาไม่ต้องการความโดดเด่นอะไรมากมาย คือ คือจากบ้านที่เป็นเงียบสงบมีสวนอยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราจะไปต่อเติมอะไรที่มันยื่นออกมา มันก็ไม่ควรที่จะทำให้มันโดดเด่นจนจนบ้านเขาเสียความเป็นครอบครัวใหญ่ของเขาไป ทีนี้ก็คือมันก็จะกลับมาเรื่องของ material หน้าตาของของอาคารโปรเจกต์เนี้ยนะครับ ก็คือผมก็จะเลือกใช้พวกวัสดุพวกอิฐอิฐมอญอะไรเงี้ยครับ เป็นตัวเป็นโครงสร้างพวกผนังอะไรเงี้ยซะส่วนใหญ่ โดยที่ถ้าเกิดตัวตัวผนังเนี่ยมันเป็น loft แล้วเนี่ย แล้วแล้วส่วนของคุณภรรยาแหละว่าเขาจะเอายังไง เพราะเขาอยากได้แบบว่ากุ๊กกิ๊กหน่อยวินเทจหน่อยก็ผมก็เล่นทางหน้าต่างให้ ก็คือเป็นซี่ๆให้ก็คือเป็นแบบว่า แต่ว่าพยายามให้มันไปในแนวทางเดียวกัน ก็จริงผลลัพธ์ที่เอฟเฟกต์ไอ้ผลลัพธ์ที่มันได้เอฟเฟกต์ที่มันออกมามันค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์ของความต้องการของลูกค้าพอสมมากพอสมควรเลยก็คือไม่ต้องการโดดเด่นมากก็คือสร้างออกมาแล้วก็สามารถกลืนกับ บ้านเดิมได้โดยที่ไม่ได้ทำอะไรให้มันดู โดดเด่นจนมากเกินไป